ตอนที่ 8 ของการผลิตเรือสำเภาเจิ้งเหอ ซึ่งจะพาไปชมขั้นตอนของการผลิตโครงสร้างของกงเรือลำนี้ สวัสดีครับ ผมชเวงโล่เจริญสุขเกษมหรือในแบรนด์ของ Chaweng Shipmodel เพื่อไม่ให้เสียเวลาเราไปชมเนื้อหาขั้นตอนของการผลิตกันก่อน และอย่าเพิ่งปิดคลิปไปไหน เพราะในช่วงท้ายคลิปจะมีรูปแบบเรือสวยๆอลังการมาให้ชมกัน คลิปถัดไปมาติดตามชมขั้นตอนของการติดตั้งไม้เปลือกเรือกัน มาถึงช่วงท้ายคลิปกันแล้ว ขอแนะนำรูปแบบเรือสวยๆที่มีความยิ่งใหญ่อลังการงานสร้าง ที่เป็นเรือจากทุกประเทศทั่วโลก โดยการคัดสรรนำแบบเรือที่มีชื่อเสียงมีเกียรติประวัติที่ดีที่สุดของแต่ละประเทศ มามอบให้กับท่านผู้ชมที่ชื่นชอบงานเรือโบราณ โดยทาง Chaweng Shipmodel มีรูปแบบเรือที่สุดอลังการกว่า 100 รูปแบบเรือ ที่ทางทีมงานของ Chaweng Shipmodel สามารถผลิตตามต้นแบบด้วยความละเอียดปราณีตถูกต้องได้สัดส่วนเสมือนเรือจริงๆ ทุกประการ โดยการควบคุมดูแลการผลิตจากครูช่างอย่าง Chaweng Shipmodel ทุกขั้นตอน หากท่านผู้ชมสนใจในงานเรือโบราณ สามารถติดต่อได้ตามเบอร์ 089 991 2901 ได้เลยนะครับ ฝากทุกท่านช่วยกดถูกใจ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ช่อง Chaweng Shipmodel เพื่อเป็นพลังกำลังใจในการทำคลิปในครั้งต่อๆไป สวัสดีครับ